บอกด้วยผลิตภัณฑ์นะ
แชมพูแชมพู แชมพูน้ำหอมขนนุ่ม ตัวหอมสะอาดสดชื่น ไม่บอกนะคะว่าซื้อที่ไหนไปหาซื้อเอง นี่ สะอาดมากหอมมากดูดูดู คิดดินออกมา อู้ฟองเล็กๆว้าเว้นหัวไว้นะจ๊ะไม่ต้องไปอาบหัวให้มัน นะคะมันจะเป็นหวัด เว้นไว้นิดนึง ถูหางอู้เห็นไหมเห็นไหม ดูดูโอ้ยสีออกมาดีมากดูสิ ความดำออกมาดีมากนี่ ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นไม่เกิดการระคายเคืองนะจ๊ะแชมพูของเขาสุดปังจ้านะจ๊ะอยากรู้ว่าไปซื้อที่ไหนไม่รู้ค่ะหาเองค่ะ ไม่บอกจะมาหลอกถาม ว้าวเห็นไหม ขนสะอาดเลยอะ ว้าวติโช อีพอจะเป็นลูกคุณหนูขึ้นมาในทันใด อู้ วู้วู้วู้ ระวังเข้าหูเพราะเขาไม่ชอบ ล้างท้องด้วยอู้ สุดปังเสร็จแล้ว มีหมัดด้วยเราก็จะฆ่าหมัดด้วยนะจ๊ะใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน ใส่น้ำลงไปสัก
5 ลิตรนะ
พอดีตัวพอดีกับตัวน้อง น้องตัวเยอะก็ใช้เยอะน้องตัวใหญ่ก็ใช้เยอะน้องตัวเล็กก็ใช้น้อย เราก็จะใส่ตัว
หนึ่ง
ยากำจัดเห็บหมัดของเราไปสักครึ่งฝากับน้ำนี่น้ำนี่ประมาณ 4-5 ลิตรแค่นั้นแหละ เพราะว่าน้องตัวเล็กมาคน ตีตีตีนิดนึงไม่มีฟองนะคะแล้วก็ไม่หอมตัวนี้แต่ว่าฆ่าเห็บหมัดกำจัดขี้เรื้อนเชื้อราไรหูโคตรปังโคตรดีเด็ดขาดมาก ไม่ต้องกินไม่ต้องฉีดให้เบื่อให้รำคาญให้กลัว อาบอย่างเดียวสะอาดทำความสะอาดผิวหนังสุดปังมากนี่ลาดลงไปแล้วก็ขยำขยำตรงที่มีเห็บหมัดนี่เฮ้ยเห็นปะในหางในหาง มีหมัดเห็นปะแน่นิ่งสนิทไปเลยจ้า เทลงไปจ้ะขยำขยำแค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะเน้นจุดที่มีอาการเห็นไหม หมัดตายจ้ะ ตายเห็นจ้าหมัดที่ไหนจะนอนนิ่งจ้าไม่นะจ้าหมัดไม่จำศีลจ้าหมัดต้องกระโดดนะจ้าแต่นี่คือตายจ้ะ เห็นไหมโอ้โหสุดปังจ้าขยี้ขยำลงไปนะคะ มันจะฆ่าเห็บหมัดที่อยู่ด้านบนแล้วก็จะไปฆ่าปรสิตนะคะสาเหตุของการคันผื่นแดงตุ่มน้องต่างๆเก้าๆเปื่อยๆจนเป็นขี้เรื้อนเชื้อรานี่แหละตัวยานี้นะคะมันจะลงไปในรูขุมขน น้องหมาจะสบายผิวมากลดคันทันทีเห็บหมัดตายเกลี้ยงจ้า เป็นขี้เรื้อน10 ปียังหายได้ลองดูสินะคะใครอยากใช้นี่นะไม่มีสลากแล้วผู้ใดอยากใส่กระทะนั่นทักว่าถามคอยแค่นั้นแหละจบจบ เดี๋ยวคอยสิบอกนะคะนี่สองคู่นี้โอ้โหสุดปังมากแม่ ไม่มีฉลากให้ดูแล้วนะคะ คู่จิ้นฟินเวอร์ ตัวหอมสะอาดสดชื่นเห็บหมัด ขี้กากขี้เกินขี้เลื้อน ชิบหายวายปลวกเลยจ้ะ ไปค่ะ ไปตำกันนะจ๊ะ อ่ะเสร็จหมักไว้เลยค่ะ หรือว่าจะล้างออกเลยก็ได้ หมักไว้ขยำขยำสัก1-3 นาทีแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกตามได้เลย หรือว่าจะปล่อยให้ตัวแห้งเองก็ได้ แต่ระวังอย่าให้น้องหมาเลียผิวตอนที่ขนเปียก แค่นั้นจบค่ะ หมดปัญหาผิวหนัง น้องหมาง่ายๆ สบายๆ แค่ 5 นาทีในการอาบน้ำไปจ้ะน้องหนู